ข็มตัวเนี้ยเอาไว้ฉีดเวลาที่เราติดเชื้อมันจะขึ้นเอฟเฟกต์ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปจากสีส้ม ถ้าเกิดใครอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งก็เปลี่ยนดูเลยว่าจากสีส้มกลายเป็นสีแดงเนี่ยคือติดเชื้อ หรือเลือดมันเพิ่มไม่เต็มหลอดสักทีอ่ะก็คือติดเชื้อ อืม อ่ะมา ในเมื่อผมอธิบายหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะไป ฟาร์มให้ดู ว่ามันฟาร์มได้ไหม อ่ะไป แนะนำนะ ตอนนี้ Twilight Holy Toad เนี่ย คือเป็นเมืองที่น่าฟาร์ม อืม แต่ของต้องถึงนะ เพราะผีตบแรงเหมือนกัน อย่างที่บอกถ้าไม่มีม่วง rate ดี หรือว่าสีแดง rate ดี ก็ให้ใช้สีเขียวไปก่อนแล้วไปตีบวก แต่ก็ต้องหา rate หรือว่าหาเอฟเฟกต์ของปืน ให้มันดีด้วย อย่างเช่น Elite Zombie หรือ เป็น Headshot Damage อย่างเงี้ย มันก็จะช่วยในการฟาร์มทำให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้น เคลียร์ผีได้เร็วขึ้น โอเค เมืองนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ลองไปฟาร์มดูก่อน ไม่ใช่เมืองดิ เออ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น เป็นแบบเซิร์ฟเวอร์กันใช่ไหม ผมก็แนะนำว่า